สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ทีเด็ดฟุตบอลมันๆในวันนี้ เฮียอยากจะขอแนะนำ หากใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือ ระบบออโต้ ฝากถอนง่าย โอนไว ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องแจ้งสลิป เฮียได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับผม ไปกันที่คู่แรกเลยนะครับ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม อาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลคู่นี้จะลงเตะในเวลา 3:00 ของค่ำคืนนี้นะครับผม อาร์เซนอลเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับที่ 11 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 18 นัด ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ไป 8 นัดนะครับผม ผลงานล่าสุดเนี่ยเรียกได้ว่าสะดุดพอสมควรนะครับผมหลังจากที่ชนะติดต่อกันมาถึง 3 นัด สะดุดพลาดท่าเสมอกับคริสตัลพาเลซที่เกมนั้นเนี่ยเล่นได้อย่างเหนียวแน่นมากๆเลยนะครับผม0-0 ส่วนทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะครับ ตอนนี้รั้งอันดับ 15 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 17 นัด ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 8 นะครับผม ผลงานล่าสุดของนิวคาสเซิลก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับผม หลังจากที่บุกไปพลาดท่าแพ้ให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา 1-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมานะครับในศึก FA คัพในบ้านของอาร์เซนอลเช่นกันนะครับผมแล้วก็เป็นอาร์เซนอลนะครับที่เอาชนะในการต่อเวลาพิเศษในถ้วย FA คัพไป 2-0 นะครับส่วนการเจอกันล่าสุดในลีกนั้นก็เป็นอาร์เซนอลนะครับผมที่เปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลไปถึง 4-0 เกมนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะแผ่วลงไปนะครับผมแต่เฮียมองว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยน่าจะแก้ปัญหาแนวรุกฝั่งซ้ายนะครับผมที่ขึ้นเกมได้อย่างดีเมื่อ 3 นัดที่ชนะรวดมานะครับผมแต่เกมสุดท้ายเนี่ยเกมรุกฝั่งซ้ายเนี่ยค่อนข้างจะตื้อๆไปหลังจากการขาดหายไปของคีแรนเทียนี่และปาโบมารีนะครับผมดังนั้นคู่นี้นะครับเฮียมองว่าอาร์เซนอลแก้ทางได้นะครับผมมีโอกาสเฉือนเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ 1 เม็ดนะครับดังนั้นคู่นี้เฮียขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับผม คู่ต่อมานะครับเราจะไปกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีนะครับผมกายารี่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอซี มิลานคู่นี้จะลงเตะในเวลา 02:45 ของค่ำคืนนี้นะครับผมกายารี่ตอนนี้รั้งอันดับ 16 ของกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 17 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ไป 9 นะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ย จะเป็นในส่วนของถ้วยโคปาอิตาเลียนะครับผมบุกไปแพ้ให้กับอตาลันตามา 3-1 ส่วนผลงานล่าสุดในซีเรียเอนั้น เรียกได้ว่า ก็แพ้กันอย่างต่อเนื่องนะครับผมบุกไปแพ้ให้กับฟิออเรนติน่ามา1-0 และถ้ารวมทุกรายการแล้วก็กายารีแพ้มา 5 เกมติดแล้วนะครับผมส่วนทีมเยือนอย่าง AC มิลานตอนนี้เป็นจ่าฝูงของกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 17 นัดชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ไปแค่นัดเดียวนะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ย เอาชนะโตริโนในการดวลจุดโทษในศึกโคปาอิตาเลียมานะครับผมส่วนผลงานล่าสุดในกัลโช่ เซเรียอานั้นเปิดบ้านอัดโตริโนเจ้าเก่านะครับผม2-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับผมในบ้านของ AC มิลานเมื่อเดือนสิงหาปี 2020 และก็เป็น AC มิลานที่เอาชนะไปได้อย่างท่วมท้น 3-0 ส่วนเกมล่าสุดที่กายารีเป็นเจ้าบ้านนั้นก็เป็น AC มิลานนะครับที่เอาชนะไปได้ 2-0 เกมนี้นะครับผมเฮียมองว่า AC มิลานเนี่ยน่าจะเอาชนะไปได้นะครับผมแต่ปัญหาอยู่ที่หลักที่ตั้งไว้ว่าจะยิงถึงหรือเปล่านะครับผมขึ้นอยู่กับราคาที่เราเลือกนะครับผมณตอนนั้นนะครับแต่เฮียมองว่า2เม็ดสำหรับมิลานเนี่ยไม่น่าจะใช่เรื่องยากสำหรับเกมนี้นะครับผมเพราะตอนนี้เนี่ย ขุมกำลังที่มีอยู่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเกือบเต็ม 100% นะครับที่จะ บู๊กับ ทีมอย่างกายารี่ได้ในเกมนี้นะครับผมดังนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่าง AC มิลานนะครับผมที่มีโอกาสถล่มกายารี่ไปได้ในเกมนี้นะครับ คู่ต่อมานะครับเราจะไปกันที่ศึกบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมันนะครับผมฮัมบูร์กจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของออสนาบรูคคู่นี้จะลงเตะในเวลา 2:30 ของค่ำคืนนี้นะครับฮัมบูร์กตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงของลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 15 นัดชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 3 นะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอกับเนิร์นแบกมา1-1 ส่วนออสนาบรูคทีมเยือนตอนนี้รั้งอันดับ 10 ของลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 15 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ไป 5 นะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านพลาดท่าแพ้ให้กับวูสเบอร์เกอร์มา3-2 คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนมิถุนาปี 2020 ในบ้านของฮัมบูร์กแล้วก็เสมอกันไป1-1 นะครับผมและถ้าเป็นบ้านของออสนาบรูคแล้วก็เป็นออสนาบรูคนะครับเอาชนะไป2-1 เมื่อเดือนพฤศจิกาปี 2019 นะครับผมซึ่งถ้าเราดูจากสถิติย้อนหลัง 3 นัดนะครับผมเป็นออสนาบรูคนะครับผมที่ทำได้ดีกว่าฮัมบูร์กนะครับผม เกมนี้นะครับเฮียมองว่าหลายๆคนเนี่ยคิดว่าจะกินนิ่มกับฮัมบูร์กแล้วนะครับผมแต่เฮียมองต่างนะครับผมเฮียมองว่าด้วยสถิติที่เจอกันมาเนี่ยออสนาบรูคเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่แก้ทาง ฮัมบูร์กได้เป็นอย่างดีนะครับผมดังนั้นคู่นี้เฮียมองว่าฮัมบูร์กจะทำแต้มหล่นในเกมนี้นะครับผมอาจจะเสมอหรือพลาดท่าแพ้ให้กับออสนาบรูคไปได้นะครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างออสนาบรูคนะครับ คู่สุดท้ายนะครับเราจะไปกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียบีอิตาลีนะครับผมสปอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรเจียนานะครับผมฟังไม่ผิดนะครับเรเจียนานะครับผมอย่าจำสับสนกับเรจิน่านะครับผมคู่นี้จะลงเตะในเวลา 3:00 ของค่ำคืนนี้นะครับผมสปอลตอนนี้รั้งอันดับที่ 5 ของลีกอยู่นะครับด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 17 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ไป 4 นะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ย จะเป็นในส่วนของถ้วยโคปาอิตาเลียนะครับถือว่าทำได้โดดเด่นและน่ากลัวมากๆนะครับผมด้วยการบุกไปอัดซัสซัวโลถึงถิ่นนะครับ2-0 ทีมจากซีเรียบีอัดทีมจากซีเรียอาอิตาลีนะครับผมเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆนะครับสำหรับเกมที่ผ่านมาและก่อนหน้านั้นนะครับผมในศึกกัลโช่ เซเรียบีอิตาลีนั้นสปอร์ก็บุกไปเฉือนเอาชนะโฟรซิโนเน่มา2-1 เรียกได้ว่าฟอร์มดีมากๆนะครับผมสำหรับสปอร์ณเวลานี้ส่วนทีมเยือนอย่างเรเจียนานั้นตอนนี้อยู่โซนตกชั้นรั้งอันดับ 18 ของลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 17 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ไปถึง 10 นัดนะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ยนะครับผม เปิดบ้านพลาดท่าแพ้ให้กับซิตาเดลล่านะครับผม2-0 และถ้าดูย้อนหลังกลับไป 4 นัดหลังสุดเนี่ยเรเจน่าแพ้ทุกเกมนะครับผมแล้วก็ยิงประตูใครไม่ได้เลยนะครับและติดใบแดงทุกเกมนะครับผมย้ำว่าทุกเกมนะครับ4เกมหลังสุดที่แพ้เนี่ยเรจิน่าโดนใบแดงไป3เกมนะครับผมเรียกได้ว่าตัวโดนแบนเนี่ยเพียบพร้อมไปเลยทีเดียวนะครับคู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยในศึกโคปาอิตาเลียซีรีส์ซีเลยนะครับผมตั้งแต่ปี 2015 กันเลยทีเดียวและก็เป็นสปอร์นะครับที่บุกมาเฉือนเอาชนะเรเจียนาในเวลานั้นไป1-0 เกมนี้ก็เช่นกันนะครับผมเฮียมองว่าเรเจียนาเนี่ยไม่สามารถที่จะต้านทานสปอร์ไปได้นะครับผมยังไงโดนสปอร์แน่ๆสำหรับเกมนี้แต่ว่าจะโดนที่ราคาเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับผมยังไงเรเจน่าแพ้แน่นอนครับดังนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านสปอร์ทุกราคานะครับผมย้ำว่าทุกราคาจริงๆสำหรับคู่นี้นะครับเลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านสปอร์นะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในค่ำคืนนี้ สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีเด็ด 4 ทีมสำหรับค่ำคืนนี้ก็คืออาร์เซนอล เอซี มิลาน ออสนาบรุ๊ค และก็สปอลนะครับ อย่าลืมนะครับ หากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับผม และใครสนใจคู่ไหนเป็นพิเศษแล้วก็สามารถติดตามเฮียมาในแฟนเพจ Facebook ของเฮียซ้งได้เลยนะครับผม เฮียจะคอยตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม และที่สำคัญที่สุดนะครับ ใครต้องการสนับสนุนเฮียซ้งนะครับผม สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างที่เฮียปักหมุดไว้ให้นะครับ เพื่อสนับสนุนเฮียซ้งให้ได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ